เรื่องนี้มันเริ่มมาจากการรีวิวของนักท่องเที่ยวชาวจีนครับ ซึ่งก็ทำให้ชาวกัมพูชาที่มาอ่านเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเขาก็บอกเลยว่า อาจจะเป็นเพราะนักท่องเที่ยวจีนบางคนเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้จักประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากนัก บางคนรู้จักแค่เมืองไทยซะด้วยซ้ำ ก็ด้วยความที่ในจีนมีประชากรที่หลากหลายมากๆ และมีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่ไม่ได้สนใจโลกภายนอก พวกเขาอาจจะประเมินอะไรหลายๆอย่างว่าจะต้องเป็นเหมือนประเทศไทยเข้าไว้ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวกัมพูชาเองก็ยกมาแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ แต่จะเริ่มจากการรีวิวของนักท่องเที่ยวชาวจีนก่อนเลยแล้วกันนะครับ โดยอันที่เขายกมาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวจีนนะครับได้เขียนรีวิวเอาไว้ก็เขียนมาเป็นภาษาจีนเลย โดยก็บอกนะครับว่าตั้งแต่วินาทีแรกที่เครื่องบินลงจอดที่กรุงเทพมหานคร นั่นเป็นสิ่งที่เป็นไปอย่างที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนได้พูดไว้ก่อนหน้านั้น ด้วยความที่ฉันเคยอ่านรีวิวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวประเทศไทย มีการพูดถึงสนามบินที่ใหญ่โตต้อนรับด้วยความทันสมัย มีป้ายบอกทางที่ชัดเจน และที่สำคัญสิ่งที่เหนือความคาดหมายคุณจะเจอป้ายภาษาจีนได้อยู่บ้างตามแหล่งท่องเที่ยว นั่นก็คือสิ่งที่เราประทับใจ นอกจากนั้นยังมีรอยยิ้มของคนไทย คนไทยให้ความช่วยเหลือได้จริงๆ แม้ว่าจะพูดภาษาอังกฤษไม่คล่อง สื่อสารกันไม่เข้าใจ เรายังพอหาคนที่พยายามจะสนทนากับเราได้ นั่นคือสิ่งที่เจอ ทุกๆอย่างที่เจอในเมืองใหญ่ของประเทศไทย เป็นสิ่งที่คาดหวังได้คล้ายๆกับในเมืองใหญ่ของจีน แต่อาจจะมีเอกลักษณ์ที่เป็นในแบบของไทยอยู่มากขึ้น ทุกอย่างดูปลอดภัยหมดเลย ตั้งแต่การใช้บริการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันทุกอย่างสะดวก มีแอปพลิเคชันต่างๆที่รองรับกับนักท่องเที่ยวจีนโดยเฉพาะ ก็พูดถึงแอปพลิเคชันที่มาจากจีนเลยนะฮะ ที่นักท่องเที่ยวจีนมาถึงแล้วก็สามารถใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวนะครับ ใช้ในการจ่ายเงินได้ด้วยนะ แต่ทีนี้นะครับเขาบอกว่า กัมพูชาครั้งแรกอาจจะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันไม่ได้ถึงขั้นนั้น อาจจะเป็นเพราะฉันได้เดินทางไปที่เสียมเรียบ เราอาจจะถูกต้อนรับโดยเสียมเรียบซะด้วยซ้ำเราอาจจะไม่ได้อยู่ที่พนมเปญนาน ด้วยความที่เราไปถึงที่เสียมเรียบรู้สึกว่าลำบากพอสมควรเลยถ้าจะเทียบกับกรุงเทพซึ่งเป็นเมืองที่เราอยู่นานสักระยะหนึ่งเลยเมื่อไปถึงประเทศไทย เราจำเป็นต้องไปที่เสียมเรียบอย่างรวดเร็วเพราะเราต้องการที่จะไปจุดหมายปลายทางให้ถึงอย่างสะดวกรวดเร็วมากที่สุดแต่มันก็ไม่ได้สะดวกขนาดนั้นเลย แท็กซี่เองไม่ได้สะดวกเหมือนที่ไทยอีกต่อไป ถนนหนทางไม่ได้ใหญ่โตอลังการมีระบบทางด่วนที่ใหญ่โตแบบที่เกิดขึ้นในไทย เรื่องอาหารนี่แปลกอยู่อย่างนึงนะคือพวกเขาไม่ได้คล้ายกันซะขนาดนั้น ยังดีอยู่อย่างหนึ่งคือรสชาติอ่อนกว่าไทย อาจจะเป็นเพราะฉันไม่ค่อยทานเผ็ดด้วย แต่ถ้าใครชอบทานเผ็ดหรือรสชาติที่จัดจ้าน เมืองไทยจะน่าประทับใจมาก แต่กัมพูชาอาจจะถูกจริตเพียงเล็กน้อยด้วยรสชาติที่อ่อนกว่า แต่เรื่องของอาหารก็ไม่ได้โดดเด่นแต่อย่างใด ทีนี้เรื่องของที่พักต้องบอกอยู่อย่างหนึ่งว่า กัมพูชามักจะถูกลดตัวเลือกลงไปเยอะมาก สมมติว่าคุณจองที่พักในแอปพลิเคชัน คุณจะพบได้เลยว่าจำนวนที่พักให้เลือกนะ โอ้โห ลดลงไปมันไม่ใช่แค่ครึ่งหนึ่ง แต่มันยิ่งกว่าครึ่งหนึ่ง จนเหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดของกรุงเทพซะด้วยซ้ำ เราได้เลือกที่โรงแรมระดับกลาง ซึ่งก็โอเคอยู่ แต่น่าเสียดายที่สิ่งอำนวยความสะดวก อินเทอร์เน็ตในโรงแรมอย่าไปคาดหวัง อินเทอร์เน็ตในโรงแรมคือสิ่งที่ยังไม่ได้รวดเร็วมากนักและถ้ามันใช้งานได้ดีนั่นถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย อย่างไรก็ตามถ้าคุณเปิดใจให้กับความยังไม่ทันสมัยนั่นเป็นสิ่งที่คุณจะปรับตัวกับกัมพูชาได้ เรื่องนี้นะครับมีนักท่องเที่ยวจีนหลายๆคนก็แสดงความเห็นด้วยนะ บางคนนะครับก็บอกว่าคุณอาจจะเคยชินกับความทันสมัยในเมืองใหญ่ของจีนคุณเลยตั้งมาตรฐานไว้สูงแต่พอไปกรุงเทพนั่นเป็นสิ่งที่พอจะรับได้ แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเพื่อนบ้านของไทยไม่ได้เหมือนกรุงเทพไปซะทั้งหมดนะ ความเห็นถัดมานะครับบอกว่า ทั้งสองประเทศมีเสน่ห์ในแบบตนเองไทยน่ะเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ครบครันมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะที่กัมพูชาจะเป็นประสบการณ์แบบดั้งเดิมซะมากกว่า ถ้าคุณสนใจวัฒนธรรมโบราณหรือว่าให้อารมณ์คล้ายๆกับไปในเมืองที่อยู่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ของจีนอะไรแบบนั้น ก็คงจะให้ความรู้สึกคล้ายๆกัน คุณอาจจะรู้สึกได้เหมือนไปเที่ยวต่างประเทศแต่โดยรวมแล้วคนส่วนใหญ่มักจะคาดหวังที่ประเทศไทยเพราะทุกอย่างนั้นดูพร้อมมากกว่าและมีบริการที่เอื้ออำนวยความสะดวกมากกว่า ขณะที่ชาวจีนบางคนนะครับก็แสดงความเห็นว่า เป็นเพราะประเทศไทยสร้างมาตรฐานไว้สูงก็เลยทำให้ติดภาพจำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะต้องเป็นแบบประเทศไทยทั้งหมดซึ่งหลายๆคนก็ผิดหวังตั้งแต่ตอนไปเวียดนามแล้วเรื่องนี้เองนะครับเดี๋ยวจะตัดกลับไปที่ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาที่เอาความคิดเห็นตัวอย่างเมื่อกี้ไปนะไปแสดงความเห็นกัน โดยทางฝั่งของชาวกัมพูชานะครับเขายกความคิดเห็นการรีวิวเมื่อกี้เนี่ยแหละครับไปพูดถึงกันต่อ โดยบางความเห็นนะก็บอกว่า ผมไม่แปลกใจเลยที่นักท่องเที่ยวจีนจะรู้สึกว่าการท่องเที่ยวของไทยกับกัมพูชานั้นแตกต่างกันมาก เพราะอันที่จริงนะบริบทมันไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้วแม้ว่าจะเป็นประเทศที่ใกล้เคียงกัน หลายๆคนผมคิดว่าพวกเขาไม่เข้าใจในด้านของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เติบโตอย่างแตกต่าง พวกเขารู้แค่ว่าจะต้องเป็นเหมือนไทยนั่นคือสิ่งที่ประเมินเอาไว้กับประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นการรีวิวของนักท่องเที่ยวจีนที่ไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมหรือเพิ่งจะมารู้จักประเทศอื่นๆในแถบนี้พวกเขาก็น่าจะตกใจประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว ขณะที่ความเห็นของชาวกัมพูชาอีกคนนะครับก็บอกว่า โอเคเรารู้แหละว่าการเดินทางถนนหนทางในกัมพูชายังไม่ได้ดีเท่าไทย ยิ่งกรณีนี้เหมือนกับว่าเขาเอาไปเปรียบเทียบกับกรุงเทพด้วยนี่ยังดีนะที่ยังรู้ว่าเมืองใหญ่เมืองหลักๆนะอยู่ที่พนมเปญไม่ได้อยู่ที่เสียมเรียบผมนะเห็นนักท่องเที่ยวจีนบางคนไปเข้าใจผิดเพราะว่าพวกเขาต้องการที่จะไปที่นครวัดพอไปที่นครวัดไปเจอเมืองที่บินไปนี่ก็ไปเจอที่เสียมเรียบเลยบางคนนะไม่คิดจะแวะที่พนมเปญซะด้วยซ้ำและก็ไปเข้าใจว่าเสียมเรียบน่าจะเป็นเมืองหลักของกัมพูชาเพราะว่าอยู่ใกล้กับนครวัดทีนี้พอเอาไปเปรียบเทียบกับกรุงเทพจากเมืองที่ไปมาก่อนหน้านั้นก็รู้สึกตกใจมันก็เป็นธรรมดาสิที่จะเป็นอย่างนั้นก็เล่นเอาเปรียบเทียบกับกรุงเทพเลย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า นักท่องเที่ยวจีนน่ะค่อนข้างจะชินนะกับสถานที่ที่ทันสมัยแบบไทย อย่างเช่นไม่ต้องเป็นเมืองใหญ่ก็ได้ เอาเป็นเมืองเล็กๆรองๆลงมาหรือแม้แต่เมืองท่องเที่ยว คือพวกเขาจะชินกับการได้เห็นห้างใหญ่ๆ ได้เจอกับอะไรก็ตามร้านอาหาร หรือสิ่งปลูกสร้างอะไรก็ตามที่ดูหรูหรา นั่นเป็นพื้นฐานที่มีอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวของไทยที่มีให้บริการกับนักท่องเที่ยวไหนจะปั๊มน้ำมันที่หวือหวาเองก็ด้วยเช่นกัน แต่ทีนี้มาพอมาที่กัมพูชา หลายๆคนก็เล่นไปที่เมืองแยกย่อยต่างๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลย นั่นก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราไม่ค่อยทันสมัยมากนัก แต่เอาจริงๆนะ กัมพูชา นักท่องเที่ยวที่ชอบกัมพูชามากๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่สนใจในเรื่องของประวัติศาสตร์ ใครที่ชอบเรื่องของประวัติศาสตร์จะหลงรักที่นี่ จะหลงรักพวกเรา เผลอๆจะมากกว่าไทยซะด้วยซ้ำ แต่ความคิดเห็นที่คุณยกมาส่วนใหญ่เลย เป็นนักท่องเที่ยวที่พวกเขาอาจจะมาเที่ยวแค่เพียงครั้งคราว แต่ถ้าเป็นคนที่เที่ยวบ่อยๆนะ พวกเขาชอบแน่นอนถ้าพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์ ขณะที่บางความเห็นนะครับก็บอกว่าผมรู้สึกแปลกใจที่นักท่องเที่ยวจีนบอกว่าอาหารของเราจืดชืด มันจืดขนาดนั้นเลยเหรอ ผมคิดว่าในหลายๆร้านในรสชาติก็แทบจะใกล้เคียงกับไทยนะ โดยเฉพาะในหลายๆร้านที่ทำเมนูคล้ายๆกัน คือมันก็คล้ายๆกับในเมืองไทยแหละ คนกัมพูชาก็ไปทำงานที่เมืองไทยกันเยอะแยะ รสชาติไม่ได้แตกต่างอะไรกันขนาดนั้น แต่พอมาอยู่ที่กัมพูชาบอกว่ารสชาติมันเรียบง่ายและก็จืดมากกว่า ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าแต่คุณต้องยอมรับเมืองไทยอย่างหนึ่งนะ คือด้วยความเคยชินของคนจีนด้วย โดยเฉพาะคนจีนที่มาจากเมืองต่างๆ ถ้าเป็นคนจีนที่อยู่ในตัวเมือง พวกเขาเคยชินกับมาตรฐานความปลอดภัยที่มีอยู่ในเมืองของเขา และยิ่งในช่วงหลังๆนั้นมีการพูดถึงในเรื่องของความกังวลในการเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ถ้ามองดีๆก็จะเห็นว่าเมืองไทยยังอยู่ในระดับที่ได้รับการยอมรับอยู่ในแง่ของความปลอดภัยและความไว้วางใจ แล้วประเทศไทยทำแบบนั้นให้นักท่องเที่ยวจีนได้รู้สึกแบบนั้นได้ด้วยเช่นกัน แต่เรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับว่าแม้แต่ไทยเองแค่ในช่วงที่นักท่องเที่ยวจากจีนมีความกังวลทางด้านความปลอดภัย แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นแค่เรื่องที่น่ากังวล นั่นก็ทำให้กระแสการท่องเที่ยวนั้นลดหายไปเยอะมากเลย ภาษาอะไรกับประเทศเล็กๆแหละพวกเขายิ่งเกิดความกังวลได้มากกว่า อาจจะกังวลมากกว่าอยู่ไทยซะอีก แต่อย่างไรก็ตามนะ เหมือนกับว่าคนจีนจะซีเรียสเรื่องนี้มากๆ จะว่าไม่สำคัญมันก็ไม่ใช่ หลายๆคนมองประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นมีความปลอดภัยดีนั่นเป็นเพราะว่าเราเรามีความเคยชินอยู่แล้ว กับการอยู่อาศัยในภูมิภาคแห่งนี้ แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าในมุมคนจีนมองอีกแบบเลย พวกเขาจะดูเรื่องของความปลอดภัยก่อนที่จะมาเที่ยวอยู่เสมอ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า ผมคิดว่าเป็นเพราะนักท่องเที่ยวจีนคาดหวังให้กัมพูชาคล้ายกับไทยมากเกินไป พอไปดูจากแผนที่ก็รู้สึกว่าทั้งสองประเทศอยู่ใกล้กัน พวกเขาคาดหวังว่าทุกๆอย่างจะคล้ายกัน แต่เอาจริงๆเราคล้ายกันแค่วัฒนธรรมที่มีความเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กัมพูชาไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวสำหรับที่เที่ยวหรูหราผมคิดว่ากลุ่มตลาดของกัมพูชาเป็นนักท่องเที่ยวตะวันตกด้วยซ้ำนะที่ต้องการสำรวจความดิบความเป็น original อะไรแบบนั้นน่ะ มันเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มชาวตะวันตกมากกว่า เอาจริงนักท่องเที่ยวชาวจีนไม่ต้องการจ่ายเยอะต้องการจ่ายคุ้มค่าแต่ขณะเดียวกันก็ได้ความหรูหราด้วยสิ่งนี้ประเทศไทยให้คำตอบกับพวกเขาได้มากกว่าและตอบโจทย์กับพวกเขาโดยตรงได้มากกว่า ซึ่งผมจะตัดกลับไปที่ความคิดเห็นของชาวจีนนะครับที่พูดถึงการไปไทยกับไปที่กัมพูชาครั้งแรกต่อนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นเพิ่มเติมในอีกส่วนหนึ่งนะที่ผมก็ไปหามาเพิ่มเติมนะครับ โดยอีกมุมหนึ่งนะครับชาวจีนก็พูดถึงเรื่องของการซื้อของนะครับที่ มันเป็นประสบการณ์ที่ต่างกันของไทยกับกัมพูชา โดยเขาเล่าไปที่กัมพูชาก่อนเลยนะครับเขาบอกว่าไปที่ตลาดในท้องถิ่นที่เมืองแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยว ที่เรียกว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งนั่นแหละ เขาบอกว่าเขาอยากซื้อของฝากนะครับเพื่อไปฝากคนที่อยู่จีนนะครับญาติๆอยู่ที่จีนคนขายก็บอกว่าราคาสิบดอลลาร์ก็คือพูดเป็นสิบดอลลาร์มาตีเป็นเงินไทยสามร้อยบาทเศษๆนะฮะ ฉันก็พยายามบอกว่าแพงไปนะแต่คนขายก็ตอบกลับมาว่าโอเคงั้นสองดอลลาร์ก็ได้ คือ ฉันรู้สึกว่างงมากๆเลยว่าทำไมการขายถึงเป็นแบบนี้ เราแค่บอกว่าแพงไปแล้วเขาก็ลดราคาเป็นสองดอลลาร์ได้เลย งั้นแสดงว่าถ้าเราไม่ต่อราคาเท่ากับว่าเราโดนบวกไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ตั้งแต่แรก เรื่องนี้นะครับพอเอาไปเทียบกับเมืองไทยนะครับเขาบอกว่า เหมือนกับว่ากลยุทธ์การขายของคนไทยทำอะไรออกมาจะดูน่ารัก อยู่เสมอเลย แม้ว่าจะมีเรื่องของการต่อรองราคาอยู่ด้วยเช่นกัน ชาวจีนคนนี้นะครับก็บอกต่อนะว่า เขาไปที่ตลาดแห่งหนึ่งนะอยู่ในกรุงเทพเป็นตลาดนัดนะครับ ทีนี้ก็บอกว่าพอไปเมืองไทยนะครับทุกอย่างดูน่ารักไปหมดเลยน่าซื้อน่าใช้จ่ายเสื้อผ้ารองเท้าของฝากคือมีให้เลือกเยอะเยอะกว่าที่กัมพูชามาก ฉันเลยเดินอยู่ในนั้นเกือบสามชั่วโมงที่ไทยก็มีในเรื่องของการต่อรองราคาอยู่เหมือนกันแต่ทำไมฉันรู้สึกว่ามันเหมาะสมกับราคามากกว่า เรื่องนี้นะครับมีคำอธิบายนะครับชาวจีนอีกคนก็เข้ามาบอกนะครับว่าผมไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกได้ไหมแต่สำหรับผมเรื่องนี้มันค่อนข้างเกี่ยว อย่างเช่นสินค้าต่อให้ขายราคาเท่ากันเลยหรือต่อให้กัมพูชาถูกกว่าคุณจะยอมจ่ายที่เมืองไทยมากกว่าเสมอ อย่างเช่นถ้าเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าหรืออะไรที่ให้ความรู้สึกว่านั่นคือเป็นของที่อยู่ที่เมืองไทยจริงๆเรากำลังซื้อของอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็กลับไปที่จีน มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะเรามีความรู้สึกยินดีที่จะจ่ายมากกว่าซึ่งตรงกันข้ามกับในกัมพูชาต่อให้ไปตลาดในท้องถิ่นแบบเดียวกันจ่ายในราคาใกล้เคียงกันหรือว่าเผื่อจะถูกกว่าด้วยซ้ำแต่ผมกลับรู้สึกไม่ค่อยอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะจ่ายมากนัก มันเป็นในด้านของความรู้สึกหรือความเป็น branding ของตัวประเทศ คือพอเป็นอะไรที่บอกได้ว่าซื้อมาจากเมืองไทยมันเป็นอะไรที่น่าซื้อมากกว่าขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่า นั่นอาจเป็นเพราะการไปที่เมืองไทย คุณอาจจะได้เจอสินค้าที่เป็น Made in Thailand จริงๆ แล้วคุณก็รู้สึกภูมิใจด้วยนะ ที่ซื้อของสิ่งนั้นจากประเทศไทย ไปฝากคนอื่นๆ เพื่อนๆ ญาติๆ คือมันดูมีความ proud มีความภูมิใจมากกว่า แต่นั่นไม่ใช่เพราะว่ากัมพูชาไม่ได้น่าภูมิใจเลยนะ แต่ปัจจัยหนึ่งเลยก็คือบางทีสิ่งของที่ซื้ออยู่อาจจะผลิตในจีนเองก็ได้ เพราะฉะนั้นเราซื้ออยู่ในจีนจบกว่า หรืออาจจะได้ราคาที่ถูกไปมากกว่านั้นด้วย สำหรับผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมมองว่าเพราะสินค้าหลายๆอย่างในกัมพูชาอาจจะเป็นสินค้าที่มาจากจีนด้วย นั่นก็เลยทำให้ความน่าซื้ออาจจะไม่ได้น่าตื่นเต้นเท่าที่เมืองไทย เมืองไทยเสื้อผ้ารองเท้าของฝากอะไรพวกนี้เนี่ยเป็นงาน handmade ที่เกิดขึ้นภายในประเทศของพวกเขา เราจึงรู้สึกมั่นใจได้มากกว่าว่าเราได้ซื้อของไทย แต่บางอย่างที่ขายในตลาดท้องถิ่นในกัมพูชามันเป็นสิ่งที่มีอยู่ในจีนด้วยเช่นกัน ยกเว้นก็แต่บางอย่างที่เป็นแบบ local แบบท้องถิ่นจริงๆ นั่นก็น่าซื้อกลับไปอยู่บ้าง แต่ประเด็นอีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่าในไทยมีให้เลือกเยอะมากๆด้วย ก็เลยทำให้เราหาเจอสิ่งที่ต้องการได้มากกว่า นั่นคือในอีกมิติหนึ่ง อันนี้คือพูดถึงเรื่องการซื้อของนะครับ ไปที่ไทยครั้งแรก กัมพูชาครั้งแรก กับความรู้สึกที่นักท่องเที่ยวจีนมองว่ามันแตกต่างกันนะครับ คือเป็นเรื่องของความ branding ด้วยอย่างที่เขาพูดเลยนะครับว่า คือพอซื้อของจากเมืองไทยไปนะครับกลับประเทศไป มันภูมิใจที่จะบอกได้มากเลยว่าโอ้โหซื้อมาจากเมืองไทยนะอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าพอไปที่กัมพูชานะครับบอกว่าซื้อมาจากกัมพูชาก็อาจจะไม่น่าตื่นเต้นเท่านะครับ นี่คือสิ่งที่เขาบอกนะครับ ขณะที่ชาวจีนอีกคนนะครับก็บอกว่า คุณรู้ไหมว่าการเดินทางก็มีส่วนทำให้รู้สึกเหนื่อยมากกว่านะ อย่างเช่นการเดินทางในกัมพูชาฉันเคยเรียกรถชนิดหนึ่งซึ่งเป็นรถรับจ้าง พอขึ้นไปแล้วกลายเป็นว่ารถขยับไม่ได้ คนขับหันมาบอกว่าช่วยพักหน่อย รถมันมีอาการแฮงเล็กน้อย ก็คือรถอาจจะเสียหรืออะไรสักอย่างนะครับ เขาก็เลยบอกว่าตอนอยู่ที่กัมพูชานะตอนนั้นก็เลยกลายเป็นคนช่วยคนขับเข็นรถ สุดท้ายเราก็ไปถึงที่หมายโดยปลอดภัยนั่นคือยังโชคดีอยู่ แต่ว่าเรารู้สึกเหนื่อยมากเลย คือทำไมต้องเจอสถานการณ์แบบนั้นด้วยก็ไม่รู้ แต่ในไทยเราไม่ค่อยเจอประสบการณ์แบบนั้นนะ เหมือนกับว่าผู้ให้บริการส่วนใหญ่จะเตรียมยานพาหนะของตนเองไว้เป็นอย่างดีมากกว่า อาจจะเป็นเพราะความเป็นมืออาชีพหรือในอุตสาหกรรมที่ใหญ่โตมากกว่าด้วยหรือไม่ พวกเขาได้บริการลูกค้าอยู่ตลอด การดูแลยานพาหนะของตนเองให้สมบูรณ์แบบ นั่นคือสิ่งที่เป็นอยู่ในเมืองไทย อันที่จริงเมืองไทยไม่ได้สมบูรณ์แบบมากนะขนาดนั้นนะ แต่ไม่มีปัญหาถึงขั้นรถเสีย ถึงขั้นที่เรารู้สึกเหนื่อยกับสถานการณ์ดังกล่าว แบบที่เกิดขึ้นระหว่างที่จะเดินทางในกัมพูชา ขณะที่ชาวจีนบางคนนะครับมาพูดเรื่องนี้เขาก็พูดแบบกลางๆนะครับว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเหตุสุดวิสัยหรือไม่ คุณอาจจะเจออยู่ที่เมืองไทยได้ด้วยเช่นกันนะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะเจออยู่ที่กัมพูชา แต่บางคนก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่า อาจจะเป็นเพราะว่าคนขับรถรับจ้างที่คุณกำลังพูดถึงในกัมพูชา เขาอาจจะไม่ได้ให้บริการอยู่บ่อยครั้งหรือไม่ หรืออาจจะไม่ได้ปรับปรุงให้รถอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เสมอ ตรงข้ามกับในไทยเหมือนกับว่ามีมาตรฐานในเรื่องนี้ครอบคลุมในเรื่องของการที่จะต้องสร้างมาตรฐานที่ดีก่อนที่จะให้บริการกับนักท่องเที่ยว ส่งท้ายก็ได้การรีวิวของนักท่องเที่ยวจีนคนนี้นะครับก็บอกว่า ไปที่ไทยครั้งแรกเนี่ยตื่นเต้นกว่ากัมพูชามากๆ อาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้หรือว่าได้รับซอฟต์พาวเวอร์อะไรต่างๆจากเมืองไทยมาเยอะกว่ากัมพูชามาก หรือกัมพูชาแทบจะไม่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ในจีนเลย น่าเสียดาย เราก็เลยไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับกัมพูชา ความสุดยอดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเมืองไทยก็คือผมตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ไปลองต้มยำกุ้งแบบ original ของแท้ที่เมืองไทย จานแรกที่มาเสิร์ฟหน้าตานี่ดูเผ็ดแบบที่เห็นในทีวีเลย ผมตักเข้าปากคำแรกนี่น้ำตาไหลทันที นี่ขนาดว่าทานไม่หมดนะ นี่แหละคือบริบทของความตื่นเต้นเมื่อไปถึงเมืองไทย คือผมลองทานอะไรแบบนี้ และเป็นสิ่งที่รอคอยมานานมาก ตรงกันข้ามกับในกัมพูชา มีสิ่งที่ผมอยากจะเจออยู่บ้างอย่างเช่นนครวัด แต่พอไปถึงจริงๆนะ นครวัดของจริงนี่อากาศร้อนมากเลย อากาศร้อนแบบที่ถ้าคุณอยู่เมืองจีนที่อยู่ในเขตหนาวเนี่ย คุณจะรู้สึกไปนครวัดเนี่ยโอ้โหเหมือนกับคุณจะได้อาบน้ำแล้วก็เดินไปสถานที่ต่างๆ ที่เป็นสถานที่แบบที่คุณเห็นในภาพนั่นแหละ แต่ว่าในความเป็นจริงมันร้อนถึงขั้นที่ทำให้คุณเปียกไปทั้งตัวได้เลย สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะฮะถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้นะครับมาติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับยังมีอีกหลากหลายหัวข้อเดี๋ยวเล่ากันต่อในคลิปถัดไปครับตอนต่อไปผมจะเล่าเกี่ยวกับพม่านะครับที่มีพื้นที่ใหญ่ต่างชาตินะครับก็บอกว่าพม่าในพื้นที่ใหญ่มากเลย แต่ทำไมกลับไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวเจ๋งๆแบบที่ไทยเป็นทั้งทั้งที่ไทยก็พื้นที่น้อยกว่าเดี๋ยวติดตามกันต่อในคลิปถัดไปนะครับแล้วก็อย่าลืมด้านซ้ายล่างของหน้าจอนะครับนี่คือสินค้าที่ผมเลือกมาแนะนำไว้ใช้ในช่วงฤดูหนาวนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดเสื้อแขนยาวเครื่องทำน้ำอุ่นและก็ผ้าห่มนะครับท่านผู้ชมสามารถดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี